คาถาฝันเลขเด็ด บทสวดนี้ใช้สวดก่อนนอน เป็นคาถาขอเลข ที่สวดแล้วจะทำให้ฝันเห็นเลขเด็ด นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 มะอะอุสีวังอุจุตตังพระอรหันต์จุติโลกังอิทังยะทีละสังฆังจุติจุติ มะอะอุสีวังอุจุตตังพระอรหันต์จุติโลกังอิทังยะทีละสังฆังจุติจุติ